สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้บุ๋มสิพาเฮ็ดเมนูเนาะจ้ะเมนูง่ายๆเนาะจ้ะเนาะต้มจืดเต้าหู้หมูสับเนาะจ้ะเนาะโอ้ยอยู่กับไก่หมอบพี่น้องเอ้ยอย่าปากอีปากอีหลายมะลิอย่าปากมันก็สิมีเนาะจ้ะเนาะอันนี้หมูหมูบุ๋มเซียนเอาอั่นซอยร่อนใส่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็เอาทุบกระเทียมใส่แล้วก็เอารสดีแล้วก็อันซงๆให้เราเข้ากันเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็สิมีบุ๋มสิเทมาแล้วนะจ๊ะมีรสดีซ้อนชาหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อันฝาเขียวแล้วก็อันฝาขาวเนาะจ้ะเนาะอย่างละอย่างละซ้อนแกงเนาะจ้ะเนาะเครื่องใส่ก็สิมีบักแตงเนาะจ้ะเนาะบักแตงอันนี้มีอันมีใบตั้งโอแล้วก็มีมีเส้นร่อนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ผัก เห็นบ่ผักผักกาดขาวแล้วก็มีเห็ดหูหนูเนาะจ้ะเนาะอันนี้มันสิเป็นชุดรวมในชุดเลยนะจ้ะอันเนี่ยผักกาดขาวกับอันเนี่ยที่ได้ผักกาดขาวแล้วก็ได้เห็ดหูหนูแล้วก็ได้อันในนี้นะมันจ้ะเนาะเนี่ยได้เต้าหู้มาอันเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดเนาะจ้ะอันห่อก้อนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะอันอันร่อนนี่เพิ่นก็สิแถมมาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบักแตงนี่บุ๋มบุ๋มสิซื้อต่างหากเนาะจ้ะเนาะก็สิมีคะนอเนาะจ้ะเนาะคะนอหนึ่งก้อนเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ก็ตั้งหม้อไว้แล้วจ้ะรอหม้อเดือดเนาะจ้ะเนาะระหว่างรอหม้อเดือดบุ๋มก็สิใส่อั่นคะนอลงไปเนาะจ้ะเนาะก้อนหนึ่งใส่คะนอลงไปเลยก็อาจสิบ่เห็นหน้าแหน่เนาะจ้ะเห็นเห็นน้อยๆเนาะแล้วก็บุ๋มก็สิใส่อั่นซีอิ๊วขาวกับซีอิ๊วอันนี้เนาะจ้ะเนาะฝาเขียวเนาะฝาเขียวลงไปเราก็ปิดฝาไว้ให้แล้วเดือดเนาะจ้ะเนาะบัดทีนี้ขอใส่โอ้ยเสียงแหบพี่น้องเอ้ย <coughs> ใส่แก๊สแล้วจ้ะมื้อนี้เพราะว่าอั่นถ่านนั่นเบิดแล้วนะจ้ะเนาะนึ่งข้าวแต่เช้าๆบัดนี้เลยเบิดพอดีบัดนี้ผมก็อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวก็คิดอยากน่ะจ้ะก็เลยไปซื้อมาแล้วก็สิพาพี่พาน้องเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะหม้อเรากำลังเดือดจ้ะพี่น้องฟดบุบๆๆอยู่พี่น้องเอ้ย ต้มจืดนี่เป็นเมนูที่ง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อั่นกินได้ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้บุ๋มอยากกินแบบรสชาติแบบจืดๆนำเนาะจ้ะ แล้วก็อั่นเฮ็ดเพื่อยายนำ แล้วก็เฮ็ดเพื่ออั่น อั่นเฮ็ดเพื่อ โอ๊ย สิเว้าจั่งใดเนาะจ้ะ <laughs> เว้ายากเนาะพี่น้อง อืม ฮึ เสีย เสียกุศาแล้วแปรง แปรงเขี้ยว แปรงฟัน คอแข็งแล้วติพี่น้อง รอหม้อเดือดแล้วจ้ะเนาะ ตอนนี้รอหม้อแล้วจ้ะเด้อ พู้นน่ะ ได้ยินเสียงบ่จ้ะ เลาฟดเบบๆๆอยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ อันนี้ที่บุ๋มมีขาตั้งนี่ บุ๋มไปถอยมาใหม่เนาะจ้ะเนาะ อั่น ราคาอาจสิบ่หรูหราดอกเนาะจ้ะ แต่ว่าหากพอ พอใช้ได้เนาะจ้ะเนาะ ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะจ้ะ บ่รู้เลาสิใช้ได้โดนปานใดเนาะจ้ะเนาะ ลองถอยมาเบิ่งจ้ะ อั่น ตามงบประมาณเราเนาะ อืม อืม ตอนนี้หม้อเราก็เดือดคักแล้วเนาะจ้ะเนาะ บุ๋มก็สิใส่ ตักหมูใส่เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย หมูค้างปากหม้อพี่น้องเอ้ย บุ๋มก็สิตักน้ำเนาะจ้ะเนาะ ตักน้ำคนออกให้เบิดเนาะจ้ะ เสียดายหมู หมูสับนี่บุ๋มบ่ได้สับเองดอกเด้อจ้ะ ซื้อ ซื้ออันที่เพิ่นสับมาแล้วนะจ้ะ แต่ว่าคุณภาพเนื้อน่ะดีดีเนาะจ้ะเนาะ นี่บุ๋มก็สิเอาแครอทลงไปแล้วจ้าได้แครอทมานำพี่น้องเอ้ยเพิ่มสีสันให้สวยงามโอ้ถือกันอันเต้าหู้บุ๋มใส่แครอทลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะอืมโอ้ยเบิ่งหม้อแล้วเดือดดูพี่น้องเห็นบ่ฟดเบ็บๆอยู่เลยจ้ะอาจจะบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาดอกเด้อจ้าเห็นแต่อันการเฮ็ดอันต้มจืดเนาะจ้ะเนาะบุ๋มก็สิเอาบักแตงลงไปแล้วจ้าบัดนี้เฮาใส่แครอทลงไปแล้วก็บักแตงลงไปเลยโอ้ยฟดคักฟดแน่ลดแก๊สลงสักหน่อยก่อนใส่บักแตงเนาะจ้ะเนาะปึ๊บเข้าให้เนาะจ้ะเนาะโอ้ยโอ้ยฟุ้งพี่น้องเลยอืมหน้าตาเดี๋ยวซิมรสชาติให้ฟังเนาะจ้ะเนาะโอ้ยคือที่หลายแท้บัดนี้อืมพอดีอะจ้ะรสชาติโอ้นัวแซ่บพี่น้องเอ้ยใบตั้งโอแล้วก็อันเต้าหู้บุ๋มก็สิใส่พร้อมกันเนาะจ้ะเทื่อเดียวเนาะจ้ะเนาะหน้าตาเป็นไงจ้าจัดจานจัดอันแต่งผักมาสวยงามบ่พี่น้องนี่เห็ดหูหนูเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวรอให้ใส่เครื่องแล้วจะมาพาเบิ่งหน้าตามแล้วจ้ะบัดนี้เด้อนี่เนาะจ้ะเนาะบุ๋มก็สิใส่เครื่องลงไปครบแล้วเนาะจ้ะเนาะอู้เบิ่งหน้าตาพี่น้องพี่เบิ่งแล้วฟดเบ็บๆอยู่บัดนี้บุ๋มก็สิปิดแก๊สแล้วเด้อจ้ะบัดนี้อั่นเพราะว่าเราก็สุกแล้วเนาะจ้ะอืมนี่พี่น้องเอ้ยเตรียมไปใส่ถ้วยแล้วจ้ะบัดนี้เด้อเป็นไดแน่เนาะจ้ะอั่นเมนูต้มจืดอันเมนูง่ายๆเนาะจ้ะเนาะของแบบแบบไอ้โอ๊ยลิ้นพันกันพี่น้องเอ้ยสไตล์ของบุ๋มเนาะจ้ะเนาะกินแบบง่ายๆเนาะจ้ะเนาะบ่ได้อั่นบ่ได้อิหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะมื้อกินอั่นเผ็ดแหน่มื้อกินจืดแหน่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิไปตักใส่ถ้วยให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าหน้าตาออกมาใส่ถ้วยแล้วอะแล้วสิงามขนาดใดหรือว่าสิงามคือบุ๋มบ่เนาะจ้ะเนาะรอแป๊บหนึ่งนะจ้าอ่าบัดนี้ก็สิมาตักหน้าตาเราให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องอืม อืม เนี่ยจ้าหน้าตา อุ้ยไอห่วยๆอยู่พี่น้องเอ้ย อันเมนูต้มจืดสไตล์ของบุ๋มเนาะจ้ะเนาะ เด็กๆกินแซ่บผู้ใหญ่กินดีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า อืม พุ่นน่ะ อืม เอาช้อนมา พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อือหือ หน้าตาดูดีบ่จ้า <laughs> ซิมซิมมึงอีกก่อนนะจ้าว่าหั่นบ่ทันได้ซิมอยู่ อือหือ สุดยอดเลยจ้ะ เมนูง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเฮ็ดกินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่อุ๊ยถาดเด้งนี่ สวยงามบ่จ้า ไอห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย ออกมาจากหม้อว่าหั่นเลยนะจ้ะออกมาจากเตาว่าหั่นเลยพี่น้องเอ้ย น่ะ อืม แซ่บแล้วจ้ะ จั่งใดบุ๋มก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า